นี่เธอมาซื้อโทรศัพท์หรือมางานกาชาติเนี่ยนะฉันถามจริง
หมอน มา มาเอาของรางวัลค่ะ
ฮะ
งานกาชาดมาจับรางวัลไปแล้ว เพราะว่าเช็คอินเนี่ยจะได้จับรางวัล หันไปสิ
โอเค
จับไปทั้งหมดกี่กี่รอบ
เจ็ดค่ะ
สองสอง เราเรา
อยากได้ Care Bear ค่ะ Care Bear
อยากได้อะแดปเตอร์ค่ะ แล้วเพื่อนก็จับได้หมดเลย
นี่จับได้อะแดปเตอร์กับ Care Bear แต่ว่าเสียสละอะแดปเตอร์ให้เพื่อน เพราะเพราะว่าเพื่อนเป็นคนซื้อโทรศัพท์เพราะเพราะว่าเพื่อนเป็นคนซื้อโทรศัพท์
คือผ่อนอยู่แล้วแล้วมีเงินก็เลยมาปิดยอด ได้มาจากเพื่อนอีกทีเพื่อนแนะนำว่าดีก็เลยมา
นี
ข่อบคุณเพื่อนอีกทีนะคะ จะมามีเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ
อย่าอ่อม
ไม่หนูกำลังคิดอยู่
อย่าอ่อมอย่าอ่อม energy energy แกอย่าอ่อม
เอาเอาประโยคเพื่อนก็ได้ค่ะ
เอาประโยคเพื่อนอะงั้นให้เพื่อนคิดเองเพื่อนต้องรีวิวอีกหนึ่งประโยคเหมือนกัน
เลิศเลอ perfect
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ของกินพร้อมน้ำพร้อมเลย
โอเค
เจ็ดช่องทางอะเช็คอินหมดอะคิดเอา IG มีกี่อันนะ IG มีกี่อันสองอันอันนี้อันนี้
สองค่ะ
IG หนึ่งเฟซหนึ่ง
อืมอันนี้มีอีก
มีเฟซหนึ่งครับไอจีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาแล้วเมื่อกี้ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอยังไม่ได้หยิบ Care Bear กับของอย่างอื่น
ก็แต่ว่า ยังพี่เขายังไม่ได้หยิบของมาให้ค่ะ
ผ้าห่มเถอะมีหมอนด้วย เปิดไปแล้วรอบนึงแต่ว่ายังไม่ได้หยิบ
คุ้มเลย
ผ้าห่ม มีหมอน
นี่เธอมาซื้อโทรศัพท์หรือมางานกาชาติเนี่ยนะฉัน
หมอน
มา
ถามจริง
มาเอาของรางวัลค่ะ
งานกาชาดมาจากไข่มันเลิศ
ได้ครึ่งแล้ว พี่มาแมวผ้าห่ม
โนด
ผ้าห่มค่ะ
โอ้ยผมน่ารักอะจับด้วยได้ปะถ้าเช็คอินได้จับด้วยปะถ้าเช็คอินจะได้จับด้วยไหม
ได้ค่ะรบกวนคุณลูกค้าเช็คอินหน้าร้านได้เลยนะคะ
ล่าสุด
ขายเก่งยืนหนึ่ง
เป็นพนักงาน
ได้ฐานะลูกค้าเลย
เป็นลูกค้าและเน้นลูกค้า